สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องชุดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้กำลัง ตัด หัวผู้ชายพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทำหัวผู้ชายนะครับ หัวผู้หญิงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เฮ็ดอีหยังคือเป็นวงกลมจั่งซี้ ทำอะไร
กระบะ
หื
กระบะ
กะบาโอ นึกว่าเฮ็ดหัว
ผู้หญิง หมวกเหรอ
สองคนกะบาแต่
ทำเป็นหมวกเหรอ
สองคนกะบาแต่ สองคนบ่
น่าไม่ ทำกระบะก่อน จะดาม
นี่แหม นี่แหม
ทำกระบะจะได้ดันดาม
โอ้ นึกว่าเฮ็ดสองคนมัน
แล้วคุณก็จะอันหน่อยก็นี่มั้ง
นี่นะครับ อันนี้ก็ย้อมขนเสร็จ เรียบร้อยแล้ว ขนสีดำแต่ว่าได้เป็นสีม่วงพี่น้อง <laughs> เสียนเอาขนเป็นสีดำ แต่ว่าได้ขนเป็นสีม่วงครับ นี่นะครับ แล้วก็สีเขียว แต่ว่าสีเขียวรอบนี้สวยมาก สีเขียวไม่เข้มมากไม่อ่อนมากนะครับ แบบสีสวยแห้ง ย้อมจากสีเหลือง โอ้ ย้อมจากตะกี้
ซีดหน่อย
เป็นสีเหลือง
ซีดมัน
สีเขียวอันรอบนี้งามแห้ง
ซีดค่ะซีด
เขาเห็นมาจากสีเหลืองวะนี่ อันนี้ มันบ่
บอสีขาว
อ๋อ
คนใหม่ มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ป่ามาแล้ว
คนใหม่นะครับ จาก เอามาจากสีขาว เพิ่นนั่งวัดเมื่อคืนนี่ ก็เลยเอาสีเขียวย้อมก็เลยเป็น ออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ สีเขียวที่สวยมาก ตอนนี้พ่อกำลังจะเรียกประชุมนะครับ พ่อกับแม่กำลังเรียกประชุม 6 โมงแลงแล้วพี่น้องครับ วันนี้ 6 โมงเย็นแล้ว พาชมห้องชุดของเรา พาเบิ่งอันนั้น ตะเวนตกดินแล้ว ตอนนี้กำลังจะประชุมกันนะครับ พ่อเรียกประชุมครับทุกคนครับ ประชุมห้องชุด
สีหยัง เป็นสีม่วงสีดำนี่ยังเป็นสีม่วง
สีดำ
ใส่ตั้งหลายห่อ สองกล่อง
แต่ก็ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเรากำลังจะไปประชุมกันนะครับ นี่ หอบสาดปันจะพากันไปหมอลำสมัยตะกี้ <laughs> งานน้องกดกัน ตอนนี้เรามารอพ่อกับแม่กันนะครับ โอ้พ่อมารอแล้ว พ่อมาแล้ว มารอประชุมกันนะครับ ประชุมเบิดเลยคนที่อยู่บ้านพัก คนที่เฮ็ดงานอยู่บ้านพักประชุมเบิดเลยครับพี่น้องครับ ประชุมทุกคนเลย
เบิกกูละหมื่นสองหมื่นมึงจะ
ว้าย
ไม่ต้องไป
ผู้ใดเบิกขึ้นมาเบิกคักแท้
อะไร
ไม่จะเบิก
มาพี่แม่